ยกกันเลยครับประเคนเลยประเคนยก
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับเจ๊อแอ่วกินเล่นนะคะ ตอนนี้ออยู่ที่หน้าวัดบ้าน
มือครับยกสองมือประเคนเลยครับพี่ครับ
ห้วยเกียงนะคะ
คุณแม่ยกมือขึ้นอย่ากราบอย่ากราบอย่ากราบ อย่ากราบนะอย่ากราบ อย่ากราบไม่ได้ไม่ได้พระไม่ได้ไม่ได้
ตอนนี้นะคะ หลวงตาเดินออกมาแล้วนะคะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ ที่
เข้าวัดเลยนะครับ
ทางเข้าวัดนะคะ
มาถึงแล้วนะครับวัด หัวเลี้ยวเข้า เกียงนะครับวัดห้วยเกียงห้วยเกียง วัดห้วยเกียงนะครับพี่น้องตำบลเวียง
วัดห้วยเกียงนะคะ
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับพี่น้อง
ไล่สดอ่ะ
ไลฟ์สดครับไลฟ์สด คนดูตั้ง600 700แล้วมันดับผมก็เลยมาเปิดใหม่อีกรอให้มัน
ค่ะ
สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ไลฟ์สด คอมเมนต์ ไปไหม
ตามขอหน่อย ตามขอหน่อย ค่ะ
ตอนนี้จะเข้าสู่วัดแล้วที่ยกขึ้นไว้นะครับ ยกขึ้นไว้
รวบผ้าเลยนะคะรวบผ้าเลยนะคะ
พี่จับไว้นะครับคุณตาจับไว้ด้วยสาธุครับ
รวบผ้าเลยค่ะ สาธุค่ะ
เป็นบรรยากาศเข้ามาเข้าไปในวัดแล้วนะครับพี่น้อง
หลวงตาเดินเข้าวัดแล้วนะคะ ตอนนี้ เป็นเวลา 17 นาฬิกากว่าๆแล้วนะคะ 5 โมงกว่าๆแล้วนะคะ หลวงตาเดินเข้าวัดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ จับเลยค่ะจับ
จับคุณยายจับไว้ จับถวายเลยครับ
จับค่ะจับ
จับด้วยนะ ถ้าเราไม่จับถวายเราจะไม่ได้บุญนะครับพี่น้อง
สาธุค่ะสาธุค่ะ อย่าก้มนะคะ อย่าก้มหน้านะคะจับด้วย
จับถวายนะครับจับไว้พี่ สาธุครับ จับอีกเอาวาง เอาเลยยายสาธุครับสาธุครับ
สาธุค่ะ สาธุนะคะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุนะคะ เดี๋ยวมีคนตามเก็บนะคะ
เพื่อคนอื่นด้วยเด้อ
ผ้าไตร
โอ้โหปะ
ผ้าไตรด้ำ ผ้าไตร
ท้องหรือเปล่าครับท้อง
คนท้องนะครับพี่น้อง
นมขอนมบนรถ4 แพ็คเร็ว
นมด้วยค่ะ นมด้วยค่ะ
เอามา8 แพ็คเลยเอามาอีก8 แพ็ค2 คนคนท้อง2 คน
โอ้โหคนท้องเดี๋ยวเอาใหม่พี่เดี๋ยวเอาใหม่
กู้ภัยกู้ภัยขอเอา
เดี๋ยวเอาบนรถมีคนท้อง2 คนนะครับ
กู้ภัยกู้ภัยเอานมลงจากรถหน่อยจ้า
ถ้างั้นเอาให้เด็กก่อน
นี่ค่ะ
ให้เด็กก่อนเนาะ
ให้เด็กก่อน
กู้ภัยกู้ภัยไม่ได้ยินกันเลยครับไม่เห็นกันแล้วกู้ภัยหนีกันแล้ว
<laughs> มีคนท้อง2 คนนะครับ
ค่ะเดี๋ยวมี
นี่1 คนนะครับพี่น้องแล้วก็อยู่ด้านนู้น 1 คนนะครับ
เอาจิตอาสาแล้วกันฮะกู้ภัยหนีไปไหนแล้วอยู่ข้างหลังขนน้ำอยู่นะฮะ
ค่ะค่ะ
เอามาสิเลยขนมด้วยพี่ เอาขนมด้วยนะ คนนมคนละ5-6 แพ็ค
คนนี้ก็ท้องไหมท้องค่ะ ท้องอีกคนหนึ่งค่ะ
คนนี้ก็ท้องเนาะ
เอาน้ำให้คนท้องเลยค่ะ
เดี๋ยวด้านหลังนะครับ พี่
พี่ท้องอีกคนหนึ่งค่ะ
นะครับ
เอามาเอาคนท้องมีอีก
เอาน้ำให้คนท้องเลยค่ะเอาน้ำคนท้อง
เดี๋ยวไอ้รถกำลัง
หลวงตาท้องด้วยค่ะ
คนนี้ก็ท้องครับคนนี้ก็ท้องครับเดี๋ยวรถมา
พี่ขอนม4 แพ็คคน
ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงท้องค่ะ
เอารถมาให้ใกล้ดิ
เดี๋ยวรถก็มาครับลุงตาเดี๋ยวรถก็มาเดี๋ยวจะให้เอาลง
เดี๋ยวเหยียบผ้าเขานะคะ
เอารถเดินมาให้ใกล้หลวงปู่ดิพี่ฮะ ก็หลวงปู่ให้เอานมลง เอาเนี่ยเอาหลบหน่อยก็หลบหน่อยรถมาจอด
หลบหน่อยนะคะ
ไหนคนไหนคนท้องคนไหนจ๊ะ
ผู้หญิงเสื้อดำค่ะ
ผู้หญิงเสื้อดำอ่ะโอเคพี่ฮะจะฟังลงผู้หญิงเสื้อดำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้ง พออยู่ตั้งหลังอยู่ตั้งหลัง นี่ค่ะ ตอนนี้หลวงตาเดินเข้าจะเข้าปากทางวัดแล้วนะคะ สำหรับญาติโยมนะคะที่มาถวายน้ำนะคะ ก็ เรา นี่ค่ะ ช่วยยกน้ำหน่อยนะคะหนุ่มๆแข็งแรงนะคะช่วยยกน้ำหน่อยนะคะ
หนูเอานมมา
ขอนมให้น้องหน่อยค่ะขอนมให้น้องหน่อย
เดี๋ยวให้เด็กเลยครับเดี๋ยวรอเอาอีกด้านหลัง
น้องคนนี้ค่ะน้องคนนี้คนพิการ
พี่ด้านหลังด้วยเด้อด้านหลังด้วยครับด้านหลัง ตาให้นะ
ขอบคุณครับโอ้ดีใจ
สับปะรดด้วยอันนี้ไว้พี่
ดีใจ
อ้าวกู้ภัยมาเรียกกู้ภัยมาหน่อยไปไหนหมดอ่ะ
เอาแจกเลยลุงตา
ค่ะ
ไปแล้วไปไหนแล้วไม่รู้
พยาบาลแจกมาแจก
พี่เอาแจกละออนแจกละออนผู้ใหญ่บ้าน
ผมกำ
เนาะ เดี๋ยวได้บุญ กู้ภัยล้าหมดแล้วเดินมากี่กิโลแล้วจ๊ะ สู้ป่ะสู้ไหมสู้ไหม
โอ้เอาผ้ามาปูน้ำ ก็
ก็ไม่ได้ หลวงปู่ไปซื้อถ่านนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้ต้องใช้นะครับ เจ้าที่กู้ภัยใช้ คอแหบคอแห้ง
ตื่นเต้นนะสาวน้อยตื่นเต้นมากเลยเมื่อกี้หัวเราะ นี่ค่ะหลวงตาเข้าวัดแล้วนะคะ นะคะหลวงตาเดินเข้าวัดแล้วนะคะ เราจะไม่รบกวนหลวงตาแล้วนะคะเราจะไม่ให้ใครรบกวนหลวงตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์พี่คนที่อยู่เมืองน่านนะคะที่กวาดถนนมาให้หลวงตานะคะ กวาดถนน นะคะเราจะขอสัมภาษณ์พี่เขาเป็นการพิเศษนะคะ สำหรับการเดินของพี่ นี่ค่ะ หลวงตานะคะ คณะศรัทธาไม่สามารถเดินตามได้นะคะเดี๋ยวเราจะให้หลวงตาได้พักผ่อนก่อนนะคะ เราจะไม่ถ่ายกันนะคะ มา พี่เจ้า น้องขอสัมผัสสักคำเตอะมา สัมผัสเนาะสัมภาษณ์ค่ะ
สัมภาษณ์ยายด้วยจอ
บอสัมภาษณ์ปีหน้าปีเป็นคนงาง ฮะจากมุมนี้นะคะ พี่เปิดหมวกเปิดแมสหน่อยค่ะ
เจ้า เออเปิดอีเนาะ
เอาหันหน้ามามุมนี่
ฮะ
นานจะได้ใสๆ อ่าฮะ
ใส่หรือยัง
ปีสมัยปีมาจาก ที่ไหนเต้า
จากจังหวัดน่านเจ้า
จังหวัดน่านเนาะปีจื้ออย่างเต้าเนี่ย
เจ้า ชื่อปีพลอยเจ้า
จื้อแต้นามสกุลแต้
ชื่อแต้ชื่ออังสุมานามสกุลปัญญาเจ้า เป็นคนลำปางมาอยู่น่านเจ้า
เจ้า เจ้า แล้ว ปีกวาดถนน ย่างต้วยหลวงตามาน่ะความรู้สึกปีอะตอนนี้เป็นจะไดพ่อง
ตอนนี้รู้สึกบ่เหน็ดบ่เหนื่อยเลยเจ้า <laughs> สบายสบายเจ้าเนาะ
สบายสบายเจ้า
เจ้า
ปีมาได้กี่วันแล้วตอนนี้
ปีมาทุกวันเสาร์อาทิตย์เจ้า วันหยุดงานปีก็จะมาเจ้า
เจ้า ปีทำงานที่ไหนตอนนี้
ทำงานที่ท่าอากาศยานน่านนครเจ้า
น่านนครนะเจ้า
เจ้า
ปีติดตามหลวงตาตั้งแต่เมื่อใดเจ้า
ติดตามหลวงตาตั้งแต่เปิ่นไปจังหวัดน่านเนาะ
เจ้า
ตั้งแต่จังหวัดน่านก็เดินจากวัดบ้านผาตูไป ตาวังผาเนาะ ไปตาวังผา2
เจ้า
วันเจ้า เดิน2 วันเนาะ2 วันคือเสาร์อาทิตย์
เจ้า เจ้า
แล้วก็อาทิตย์ถัดมาก็มาที่เจียงคำ
เจ้า เชียงคำเด้อ
เจียงคำมาที่บ้านอย่างก็เดี๋ยวกันอำเภอเทิงเนาะ
เจ้า
2 วันเหมือนกัน
เจ้า
แล้วก็มาที่นี่แหมมาตะวาเจ้า มาแหม 2 วัน
มาเจียงของเนาะ
ทุกเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเจ้า
เจ้าสาธุบุญเต้นะเจ้าปี
เจ้ายินดีที่ได้มาเจียงไฮ้เนาะ เจียงของเจียงไฮ้
เจ้า
อากาศดี แม่น้ำโขงเย็นเหมาะเจ้า
<laughs> ลงไปสัมผัสหรือยัง
อยากจะไปอยู่เจ้า
เออ เดี๋ยวเฮาลงไปสัมผัส
อยากไปเล่นน้ำเนาะ
เจ้า แต่บ่ฮู้ว่าน้ำจะลึกขนาดไหนนะเจ้า
เจ้า
เนี่ยค่ะ คือความรู้สึกของปี้คนน่านนะเจ้า โตยเปิ้นมาทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ หลังจากตี้ปี้พลอยนะเจ้า
เจ้า
ทำงานจันทร์ถึงศุกร์ เสาร์อาทิตย์โตยมานะคะ
เจ้า
ได้มีคุณยาย คุณยายมาให้กำลังใจ สวัสดีค่ะ คุณยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะเจ้า คุณยายมาให้กำลังใจ แล้วก็ปี้สาวกะ
เป๋นเปื้อนกั๋นเจ้า
เปื้อนกั๋นนะเจ้า อ๋อ ขับรถหื้อนะเจ้า ยังไงก็ขอบคุณปี้พลอยนักๆ เลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอให้ทุกคนมีโอกาสนะเจ้า
เจ้า
มีโอกาส
สาธุเจ้า
เนาะ จ้วยกั๋นเนาะ มีน้ำใจ๋เนาะ ขอบคุณเจ้า
ขอบคุณเจ้า ปี้พลอย เนี่ยค่ะ เป๋นความรู้สึกดีๆ นะคะ จากญาติธรรมนะ ต๋อนนี้เฮาอยู่ตี้วัดห้วยเกี๋ยงนะเจ้า อยู่อำเภอหยัง อำเภอเชียงแสน ตำบลเวียงนะคะ อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะคะ อำเภอเชียงแสนติดกับแม่น้ำโขงเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ออด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากช่องเจ๊ออแอ่วกินเล่นไว้ในใจด้วยนะคะ